สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาดูการถอดแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ของ Isuzu D-Max ตัว Go Series นะครับผม เราจะใช้เบอร์ ปากตายเบอร์ 10 ขัน ขั้วนะครับผม แล้วก็ บล็อกเบอร์ 12 ขันตัว ยึดด้านบนนะครับผม แต่ว่าเบอร์ 10 อยู่ไหนเนาะเดี๋ยว Sandto ไปเอาปากตายเบอร์ 10 ก่อนนะครับ เราได้ประแจมาแล้ว เอาเบอร์ 10 ขันขั้วลบก่อนครับผม รุ่นพิเศษนะครับผม มีตะปูด้วย ไม่หายนะ เสร็จแล้วก็มาขันขั้วบวกนะครับผม เสร็จแล้วบล็อกเบอร์ 12 นะครับผม บล็อกเบอร์ 12 น็อต 3 ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ตัว ยกหูขึ้นนะครับผม เตรียมตัวยก ต้องออกแรง เกร็งกล้ามเนื้อดีๆนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวปวดหลังครับผม ก็ถอดเรียบร้อยครับผม แบตเตอรี่นะครับผม เวลาใส่นะครับผม เวลาใส่แล้วก็ ขันขั้วบวกก่อนนะครับผม แล้วก็ขันขั้วลบตามหลังนะครับผม สลับกันนะครับผม ถ้าขันขั้วลบก่อนไปขันขั้วบวกนะครับผม ถ้าไปโดนตัวถังเนี่ยไฟจะ spark นะครับผม ก็เป็นวิธีการถอดแบตเตอรี่นะครับผมของ Isuzu D-Max Go Series นะครับผม ก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับผม